สวัสดีค่ะพี่น้องทางไกลอยู่ทางไกลอยู่เมืองไทยอยู่ต่างประเทศทั่วโลกสวัสดีทุกคนเลยจ้ะวันนี้ยายดาวจะพามากินอีกแล้วจ้าวันนี้กินก้อยหมูกันจ้ะใครที่ไม่กินดิบก็ขอโทษขออภัยนะคะผ่านได้ค่ะผ่านได้ค่ะไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวยายดาวไปยกกะละมังหมูมาก่อนจ้ะแป๊บหนึ่งจ้ะมาแล้วมาแล้วมาเร็วเดี๋ยวติดไมค์ก่อนจ้ะยายดาวก็จะแบบหมักหมูเอาไว้นะคะถึงจะเป็นก้อยหมูก็คือแบบหมักมะนาวจนแบบซีดเลยค่ะเหมือนกับให้เขาสุกมะนาวค่ะคนค่ะคนเหมือนให้เขาสุกมะนาว <coughs> เนี่ยสีเขาซีดแล้วค่ะเนี่ยใส่ผักใส่ลงไปด้วยค่ะนี่จ้านี่จ้ามาจ้ามาจ้าแซ่บๆนำคันค่ะเดี๋ยววันหลังจะเอามาซอยจุกินจ้ะวันหลังจะกินจุว่าจะกินเนื้ออยู่ว่าจะกินเนื้อซอยจุอยู่แต่มันไม่มีอ่าอะไรนะอ่าตัวขมๆอ่ะบีบีวัวไม่มีค่ะก็มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแซบนำกันจ้านี่ค่ะแซบแซบจ้ะแซบแซบแซบเวอร์แซบนัวอันนี้พริกเผ็ดปานกลางนะคะอันนี้เพื่อนคุณสามีเอามาให้ค่ะมาจ้ะกินกันเลยค่ะอืมชอบมากแซบแซบเวอร์ใครไม่กินก็ขอโทษขออภัยนะคะพริกอันนี้เราลองกินเป็นเม็ดดูมะว่าจะเผ็ดเยอะมะเนาะอืมอร่อยแซ่บผักชีพริกหน้าบ้านปลูกเองอันนี้เขาเอามาให้มะเขือเขาแถมให้ยังเหลือลูกสุดท้ายจ้ะ มะเขือเหลืองเก็บเอาไว้ใส่ ส้มตำ ใส่ช่องแข็ง อืม อืม เจ็บฟันจ้ะ อืม อืมผักชี เลือกหมูที่ใหม่แล้วก็สะอาดนะคะ ยายดาวกินแบบนี้ยายดาวจะกินข้าวไม่เป็นจ้ะ แบบนี้เพียวๆเลย ฟันกัดมะเขือไม่ไหวจ้ะ อืม แซ่บ พริกอันนี้เผ็ดไม่เยอะค่ะ กำลังพอดี อืม อืม เผ็ดเผ็ด ต้นหอม เราเอายอดเขาใส่ไปแล้ว เราเอาโคนๆเข้ามาจิ้มจ้ะ อืม แซ่บ จริงๆจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะเอาไว้คลิปหลังเนาะ คลิปนี้ห่วงกินจ้ะ แซ่บมาก อันนี้แช่มะนาวไว้สองชั่วโมงจ้ะ ผักชีก็งามงาม จริงๆปลูกเองทุกปีแหละเห็นเขามีขาย มีขายบ้างไม่มีขายบ้างเราก็เลยไม่ปลูกเนื้อที่เราปลูกผักน้อย อืม พริกหั่น ต้นหอม อืม พริกอันนี้ยายดาวกินครั้งแรก อืมเผ็ด อันนี้เก็บไว้ใส่ซุปค่ะ แซ่บแซ่บ ใส่ซุปก็ได้ทำน้ำจิ้มก็ได้ มาเด้อจากพี่น้องทั่วโลก คนไหน กินดิบก็มากินกับยายดาวเด้อ แซ่บแซ่บ อืม เติมอีกจ้ะ แซ่บหลาย พริกปลูกหน้าบ้าน เผ็ดนะเนี่ย ทำไมลูกสุกมันไม่เผ็ด ลูกอันนี้มันเผ็ด เขาบอกพริกชี้ฟ้าซื้อมาปลูกจ้ะ อืม เนี่ยเริ่มเผ็ดมาแล้ว ถึงช่วงนี้เผ็ดมาแล้ว อืม ทำแจ่วน่าจะอร่อยมากๆเลยค่ะ อืม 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 มาเด้อพี่น้องก้อยหมู อืม ผักชียังมีอีกหยิบมาน้อยจ้ะ อืม เกินเวลาไปก่อนแล้วจ้ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ